สวัสดีครับหมอธันย์ส่องดวงกลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะครับคลิปนี้หมอธันย์ส่องดวงจะมาส่องดวงเรื่องความรักของคนวันพฤหัสบดีในเดือนเมษายนสองที่เกิดวันพฤหัสอย่าเพิ่งหนีไปไหนครับอยู่เป็นเพื่อนหมอธันย์ก่อนนะครับนะสำหรับคนโสดนะครับในเดือนเมษายนนี้คนวันพฤหัสนะถ้าใครโสดนะมีโอกาสนะครับมีโอกาสที่คุณจะเจอคนที่รักคนที่ใช่หรือเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะในเรื่องของความรักนะครับส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือว่า มีแฟนอยู่แล้วนะครับในเดือนนี้ กลับกันนะครับอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่คนโสดเขาเจอนะแต่เป็นความรักที่ต้องให้ความสำคัญเขามากขึ้นนะ อย่ามัวพุ่งไปแต่เรื่องงานนะอย่ามัวพุ่งไปแต่เรื่องงานหรือเรื่องของส่วนตัวของเรานะว่าเพราะในเดือนนี้ความรักของเรานะครับจะเป็นรองเรื่องงานนั่นเองนะครับ จะเป็นรองเรื่องงานเพราะฉะนั้นหมอธันย์ก็เลยอยากจะให้กลับมาสนใจ